พูด 5 ประโยคนี้ทุกๆเช้าหลังจากที่ตื่นนอนขึ้นมานะคะ คุณจะมีชีวิตแบบมหัศจรรย์ เราเอาเทคนิคครูไปใช้นะคะ ประโยคที่ 1 นะคะ พูดเลยค่ะ ตื่นมา ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ประโยคที่ 2 นะคะ ฉันเป็นที่รักของทุกๆคน ประโยคที่ 3 นะคะ ฉันเป็นคนโชคดี ประโยคที่ 4 นะคะ ฉันเป็นคนมีวาจาเป็นขุมทรัพย์ ทุกอย่างที่ฉันพูดเป็นจริงเสมอนะคะ และประโยคที่ 5 นะคะ ฉันเป็นคนที่หยิบจับทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น เงินทองไหลมาเทมา คุณพูด 5 ประโยคนี้ในทุกๆเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมา ติดต่อกันนะคะ 21 วัน ลองดูนะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแบบมหัศจรรย์ ถ้าสนใจเนื้อหาเทคนิคเคล็ดลับเพิ่มเติม หรืออยากลงคอร์สเรียนกับครู แอดไลน์ครูมาได้เลยนะคะ ครูมีคอร์สเยอะ